สวัสดีครับ บ้านฉันใช้โซลาร์เซลล์และ Maxsky วันนี้ เรามาพามาที่
หนองลีบ้านบึง
เนี่ยครับหน้างานวันนี้
โอเค
เรามาติดตั้งชุดอินเวอร์เตอร์ On Off Grid ห้า กิโลวัตต์ กับแบต แบตลิเธียมฟอสเฟตเนาะ
สิบห้ากิโลวัตต์
เอ่อ สิบห้า กิโลวัตต์ก็ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ คูณ สามร้อย ก็ได้ ห้าสิบ สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ อ่ะ มาเป็นรุ่น สามร้อย แอมป์ รุ่นนี้จัดเซตมา เป็นรุ่นก็ความจุใช้กันน่าจะเกือบข้ามคืนเลยนะครับ แล้วก็แผ่นโซล่าอันนี้เราใช้ของอะไรนะ จิงโกะ จิงโกะเนาะ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่ง string หกแผ่น หกแผ่น แต่เราใช้สอง string ก็สิบสองแผ่น วันนี้เรา test test กันอะ ตอนบ่ายไฟมันวิ่งถึง ห้าพันสอง เนาะ ห้าพันสอง ห้าพันสาม
ห้าห้าพันสาม
ร้อยวัตต์ ห้าพันสามร้อยวัตต์ โดยประมาณประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ แต่ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาละ มันเย็นละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำงานได้เท่าไหร่ ครับ ไป เดินตามมาแล้วครับ โดยเนี่ยแผ่นเราติดด้านบน ไอ้สายดำนี่ไม่ใช่ของเรานะครับ เขาพี่เขาทำปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตกเขาเดินมาสิ เดินมาเขาเอง ของเราอ่ะ ก็นี่ดีกว่า อ่า นี่ บล็อกเนี่ยครับ จะมีสอง สอง string อ่ะ สอง string อ่า สอง string เลยลากลงมา ลากลงมาเนี่ยครับ เข้าบล็อกนี่
อืม
บล็อก ฟูบเข้าราง ขึ้นมานี่ครับ สอง string string หนึ่ง string สองนี่ครับ อ่า มาดูกันครับ นี่ครับ พี วี หนึ่ง สอง ครับ กันฟ้าผ่า ไอ้ฟิว
การฟิล
ฟ้าผ่า ฟิว
ไม่ฟิลนี่
ฟิวฟ้า เบเกอร์ ฟ้าผ่าครับ
อ่า
อันนี้ อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นเบเกอร์ เอ ซี นะกิจเนี่ย เราติดติ๊กเกอร์เรียบร้อย
กิจอ่า ใช่
ครับ
ทีนี้ชุดนี้คือลูกค้าเน้นประหยัดนะครับ ไม่ได้ใส่ เอ ที เอส
ชุดนี้ประหยัด
ทีนี้ฝั่งโหลดของเขา <laughs> อันนี้จะเป็น backup นะครับ backup ลูกค้าต้องการแบบนี้
อ่า นี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้ดีกว่าอ่า
อ่า นี่
ครับ
อ่า ทีนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
อันนี้คือเบเกอร์ของ นี่ครับ
อ่า
โหลด
โหลด ลูกค้าไม่ต้องการไปยุ่งกับ main บ้านเขาแล้วก็ไม่ต้องการใส่
อ่า
เอ ที เอส นะครับ แค่ใช้ อ่า แบตเตอรี่กับ grid นะครับ ให้มัน sync กันกับ
นี่ อ่า นี่ เบเกอร์ดูเบเกอร์ของเราก่อนครับ ใช้เบอร์นี้ครับ สามสอง
อ่า ห้าพันวัตต์ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ
สวยงาม
สามสิบสองแอมป์ ซี สามสอง นะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ดูนี่
ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้
เหมือนเดิมครับเราก็มีการปาเหมือนเดิม เราลงกาวด้านนอก
อืม อันนี้อันนี้คืออะไร เนี่ย
นี่ครับ เป็นเบเกอร์แม็กซ์กายรุ่น
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ ให้ดูก่อนเนาะ นี่ ตัวนี้เราทำออกมานานแล้วครับ แต่ไม่ได้ค่อยเอามาออกมาขายเท่าไหร่
อืมใช้งานใช้ดีนะครับ
ขายบ้างนิดๆหน่อยส่วนมากจะใช้งาน
งานติด
นิ่มครับ เบรกเกอร์ปิดเปิดนิ่ม นิ่มมาก
อืม
ข้างในเป็นทองคำขาวนะอีกเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ลูก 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 magnetic มันเขาเรียกอะไร
อ่าเดี๋ยวต้องอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ ด้านในเป็นไง แล้วเราก็ใส่บล็อกนะครับ บล็อกสวยงาม แบตเตอรี่
เก็บสายเรียบร้อย
เขียนเพจเรียบร้อย ราง ราง อันนี้เราเป็นรางเหล็กครับ แล้วเรามีนี่เห็นไหม
<laughs> คงดี
ชุดโครงเหล็กมาเลยครับ เพราะว่าเวลาเรามาติดที่เนี่ย
อ่า
ติดที่เนี่ยมันก็ง่ายต่อการใช้งาน
อ่าชุดนี้ชุดนี้ติดกี่วัน
เออชุดเนี้ย เมื่อวานเรามาขึ้นแผงทำอะไรเสร็จ สองวันเสร็จนะ เพราะว่าการเดินชุด
อ่าสองวันเสร็จ
เอ ที เอส น้อยมากก็เลย
อ่า
ไวด้วย แล้วก็โครงสร้างง่ายไม่ยาก
อ่า อืม
ยึด
เอ๊ะ
แผงเรายกขึ้นมาประมาณ
อ่า
หนึ่งนิ้ว เอ้ย
อ่าที่มันเสียเวลาคือสายไวริ่งข้างในอ่ะมันต้องทำให้มันสวยงามถูกไหม
เดี๋ยวดูขึ้นรูปให้ดู
อืม
เรายกเดี๋ยวเรายกรางขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะพี่ แผงสักเนี่ยถ้าขนาดนี้สัก
อ่า คืบหนึ่ง
คืบหนึ่ง <laughs> อ่า
<laughs> โอเค
ต่อมา ต่อมานะครับ พี วี ที่เข้ามาจะมีขาออกจะวิ่งมานี่ครับ string หนึ่ง string สองเหมือนเดิม
อืม
ก็เนี่ยครับ เข้ามาก็สองร้อยห้าสิบโวลต์
อืม
เห็นไหมเอ่ย
อืม
เห็นไหมเนาะสองร้อยห้าสิบโวลต์ ดูดูแผง
นะ
อ่านะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบโวลต์ เดี๋ยวผมให้ดูในมือถือก็ได้
อืมอันนี้ nameplate อ่ารุ่นนี้ประกันกี่ปีนะ
เดี๋ยว
ทั้งอินทั้งแบต
ประกันประกันชุดนี้ อ่านี่ผมให้ดูนี่ก่อน พี วี ก่อน นี่ครับ พี วี เห็นไหม พี วี นะครับสองร้อยห้าสิบโวลต์ พี วี หนึ่ง สองร้อยห้าสิบโวลต์ พี วี สอง สองร้อยสี่สิบโวลต์เนี่ยครับ แต่ตอนนี้ไฟมันน้อยละสามร้อยกว่าวัตต์
อืม
อ่าโอเค ต่อมา เข้ามาก็ใช้งานเดี๋ยว เราไล่อะไรก่อนดีเนาะอ่ะใช้งานก่อนดีกว่า
ตอนนี้อ่าเขาใช้งานยังไงบ้าง
อ่ะเริ่มต้นเลยครับ
ว่ามา
เนี่ยครับ ชุดชุดเนี้ยนะ เป็นชุด on off grid เนาะเขาจะเป็นได้ทั้งภาค on grid off grid อ่าภาค off grid ก็เหมือนเดิมครับ ก็ชุดนู้นเลย ชุดนี้อ่า
อืม
ชุดนี้คือ off grid คือเขาจะมีไฟตลอดเวลาแม้ไม่มีไฟหลวงมาก็ตาม ชุดนี้จะมีไฟจ่ายตลอดเวลาอ่าส่วน
เพราะว่าไอ้ชุดที่ฝั่ง
อ่ะ
backup เนี่ยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการไปที่ไปยุ่งกับ main บ้านเขานะครับ แล้วก็ไม่ใส่เอ
ใช่
ที เอส นะครับ คือมาใช้กับในครัวนะครับ ในครัวยังยังไม่เสร็จนะครับ จะใช้ประมาณไม่ได้ใช้ไฟเยอะ ช่วงไฟดับนะครับ
แล้วภาค on grid ก็ก็สมบูรณ์แบบครับ ก็เนี่ยตอนนี้ดึง สองพันหกร้อย วัตต์ สองพันหกร้อย วัตต์แผงก็จ่ายอยู่ เจ็ดร้อย วัตต์ แล้วนอกนั้นก็ดึงแบตมาครับ แบตก็ สองพัน วัตต์ ก็ค่อยๆดึงแบต เพราะว่าเนี่ยชุดแบตชุดเนี้ย เมื่อลงจากอินเวอร์เตอร์มาครับ ก็เป็นสายแบตชุดนี้ก็วิ่งเข้ามาแบต ไอ้เข้าเบรกเกอร์ของของแบตเนาะ
อืม
เสร็จแล้วจากเบรกเกอร์ของแบตก็วิ่งย้อนกลับมานี่ครับ คราวนี้เราจะเก็บสายให้เรียบร้อยแบบนี้ครับ สายเนี่ยเมตรหนึ่งเท่าไหร่นะ ห้าร้อยป่ะ ไอเบอร์สามห้า
อืม พร้อมย้ำให้
อ่า ประมาณเมตรละห้าร้อย
อืม
โดยประมาณนะครับ ก็เนี่ยใช้ทั้งหมดหนึ่งประมาณหกเจ็ดเมตรต่อเส้น
อืม
เจ็ดก็สองสิบสี่ก็คูณเอาครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ละ เราใช้สายเนี่ยครับ เป็นสาย อี วี รถรถยนต์อ่ะเนาะ รถของรถไฟฟ้า สายเป็นนิ่มๆน่ะ นิ่มๆ เข้าแบตเข้าแบตมาเราให้ดูแบตก่อน แบตรุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่
อืมฟอสเฟต
ของ Maxsky นี่ฟุบฟุบฟอสเฟตนี่ครับ
อืม ตอนนี้ดึงแบตอยู่ สามสิบแปดแอมป์
แปดแอมป์อ่ะ
ดูค่าความจุได้
นี่ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อ่า ความจุอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด แอมป์ตอนนี้เหลืออยู่
อ่ะ อ่าครับ นี่ครับรอบการใช้งานเรายังไม่ไม่ขึ้นเลยยังศูนย์อยู่
อืม อืม ครับ
อ่า สวยงามนี่สวิตช์เปิดปิด รุ่นนี้ดีอย่างไรนี่ครับ มีเบรกเกอร์
มีเบรกเกอร์ขั้นไว้อีกรอบนึง
อ่ะเดี๋ยว เราให้ถ่ายดูสเปคหน่อย
สเปคไป
อ่า นี่สเปค เห็นไหมครับโอ้ สเปค
โอเค
สวยงาม นี่ครับ
ลิงก์ลิงก์หากัน
ชุดลิงก์ อ่าครับ การลิงก์ที่ดีเราต้องดูตรงนี้นะครับ DIP switch มาเนี่ยครับ มันต้อง
อืม มันต้องตามคู่มือ
ตามคู่มือนะครับ มันจะมีคู่มือบอก คู่มือ แล้วก็ลิงก์ขึ้นไปเครื่อง ทีนี้เราจะดูได้ไงว่าอินเวอร์เตอร์กับแบตลิงก์กัน นี่ครับ กดเข้าตรงนี้ อ่า พี่มาดู เนี่ยมันจะขึ้นลิเธียมเนี่ยครับ
มันจะขึ้น
อ่า เห็นไหม มันจะขึ้นบอกแอมป์เนี่ย ตอนนี้ห้าสิบเก้าแอมป์เนี่ยครับ ห้าสิบเก้าแอมป์โอ้ยมัน ผมมองไม่เห็นแล้วนะ เนี่ยได้เต็มที่ประมาณนี้ครับ ก็ เอส โอ ซี ก็ยังลงไปเหลือ เจ็ดสิบเก้า ละ เอส โอ เอช เหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ Discharge Limit หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แอมป์สูงสุดเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ อ่ะ แบตจบไปต่อมา อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับเป็น ดียี่ ถ้าภาษาจีนเรียกเตอเย่ เตอเย่นะ ดียี่เนี่ยครับ เป็นรุ่นรุ่นนี้ก็ ห้าพัน วัตต์เนาะ พี วี Input เนี่ย max ครับ สูงสุด หกพันห้าร้อย วัตต์ เห็นไหมครับว่าแอมเขาอ่ะหนึ่ง string อ่ะ สิบสาม สิบสาม แอมป์ สาม แอมป์ เอ็ม พี พี เนี่ยครับ มันเริ่มที่ ร้อยห้าสิบ สูงสูงก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โวลต์ อย่า อย่าไปเกินเนี้ยครับ เพราะว่าประเทศไทยมันร้อน พอมันร้อนนะคาปามันร้อนจัด มันก็เดี๋ยวมันระเบิด แล้วก็มีภาค standalone เนี่ยครับ off grid เอ ซี เอ ซี output เนี่ยครับ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ ก็ลองคูณเอาครับ คูณ สองร้อยยี่สิบ ก็ประมาณเนี้ยครับ ห้าร้อย ห้าร้อยห้า ห้าร้อยห้า เอ้ย ห้าพันห้าร้อย วัตต์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นดีนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงเนาะ เราได้ใบ cer มาจากดีโดยตรงเป็นของ Maxsky มันจะมีแถมมาเนี่ยครับ เป็นชุด Wi-Fi เนี่ย ครบชุดของเขาเลย แล้วก็เนี่ยพวกเนี้ย ตัวเขาเองเขาจะมีเบรกเกอร์นี่ด้วยครับเนี่ยเบรกเกอร์ พี วี สวิตช์เบรกเกอร์ พี วี สวิตช์ on off อันนี้ชุด Wi-Fi แล้วก็ช่องต่างๆ การจิ้งจกเข้าทั้งหมด ครับ ปิดสนิทเนาะ ไอ พี หกสิบห้า เนี่ย เขาจะปิดแน่นเลย สวยงามครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ มันก็หมดแล้วครับ ชุดนี้ชุดเล็กอะ่ะ ไม่เล็กแหละ แผ่นร่อง หกพันกว่าวัตต์ เนี่ยครับ แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว เดี๋ยวดู Energy เนี่ยครับ วันนี้ก็ผลิตแม็กไปถึงเนี่ยครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขา ใช้กันยาวๆครับ ชุดนี้ประกัน ประกันอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย ห้าปี เห็นไหมครับ ส่วนแบตก็ ห้าปีเหมือนกันครับ แบต แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้าง อ่า นี่ครับ สวยงามไหมครับ เออ โครงเหล็กอะไรพวกนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลย ประกันแบต ห้าปี อินเวอร์เตอร์ ห้าปี ประกันการติดตั้ง สอง ปีครับ ถ้าของติดกับเรา ติดกับ Maxsky เนี่ยครับ เสียเปลี่ยนเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ เสียเปลี่ยนแบตพวกนี้เหมือนกันถ้ามีปัญหายกเปลี่ยนครับ เพราะว่าเราดูแลเอง เป็นไงครับ โดยรวมสวยงามไหม ชุดนี้รวมติดตั้งเข้าสายทั้งหมด จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท ในใกล้ๆชลบุรีพวกนี้ครับ สองแสนสองหมื่น บาท กาวเราก็ตีตีลงไปประมาณ สองเมตรกว่าครับ จะเป็นสองท่อนเนาะ แยกกันห่างๆ เนี่ยลงมานี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกาวออกมาเนี่ย นี่ครับ บล็อกนี้ออกมาบล็อกนี้ ฟืบ นี่ลากยาวลงมานี่เลยครับ บล็อกนี้ นี่ครับ ชุดนี้ครับ ครบชุดทั้งหมด สองแสนสองหมื่น บาทครับ โอเค เราอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือปั๊มน้ำของเขานะพี่ ก็เขาติดเขาเอง <laughs> เดี๋ยวเขาทำเองพี่เขาเก่งอยู่ครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็เรียบร้อยครับ จากลากันด้วยภาพนี้กันดีเย่ ครับผม ขอบคุณมากครับ สองแสนสองหมื่น บาทครับ สนใจติดต่อได้ครับ